สวัสดีทักทายสบายดียามเช้าๆอีกคือเก่าครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุขคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง สวัสดีทุกสาขาอาชีพเด้อพี่น้องทุกกำลังแรงใจล่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมคนส่องป่าพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้พ้อกันวันที่9มีนาปี65เข้าป่าคือเก่าพี่น้องหาเห็ดหลงฤดูคือเก่ากับยายเกดสองคนพี่น้องมื้อนี้หลังจากมื้อสองมื้อที่ผ่านมาพี่น้องฝนทำทาว่าสิตกไปไปมาๆก็เงียบไปซื่อพี่น้อง บางพื้นที่ก็ตกหนักอยู่ส่วนแถบที่คนส่องป่าเข้าป่าเก็บเห็ดอยู่นี่บ่มีฝนพี่น้อง หลังจากนี้ไปเห็ดก็คือสิเริ่มน้อยลง เดินทางเข้าป่ากับยายเกดคนเดิมคือเก่าพี่น้องมื้อนี้อ้าวยายเกด
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอามาลุ้นนำกันพี่น้องเห็ดเริ่มลอยล้อสิยังมีพอได้เก็บบ่
ได้อยู่ดอก
แต่ตอนนี้ยายเกดเจอแล้วเป็นเห็ด
กอไข่
เห็ดไข่พ่นพี่น้องสองดอก
โอ้ยมันถาเนาะ แซ่บเด้อกี่ปนพี่น้องเอ้ย
เอาลุ้นนำกันพี่น้องสิหมานเห็ดหยังหลักๆมื้อนี้สองมื้อผ่านมาหมานเห็ดกอปลาย่างพี่น้อง ตัวนี้หลังซ้ำสองดอกงามๆเอาสิหมานเห็ดตัวนี้บ่จักน้อยยายเกด
แม่น <laughs> มาดูเห็ดละมื้อนี้ตะลุนเด้อจ้า
เอาเปลี่ยนหมายจากเมื่อวานเด้อพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานรอปลาย่างหน้ามื้อนี้เปลี่ยนหมายพี่น้อง รอปลากอมื้อนี้ เอารอปลากอเก็บเห็ดรวมทั่วไปพี่น้องยังได้เก็บอยู่
เห็ดลังสามงามเนาะ
เอาบดดินเด้อพี่น้องมื้อนี้ดอกแรกของมื้อ
<laughs> มาในแม่รุ่นนี่
เนาะรุ่นนี้ได้แสบนี่
แม่น
อีกดอกหนึงพี่น้องบดดิน
โอ้ยขา <laughs> ขาเป็นขาก็ออกหน่อยเถอะ
งามเนาะ น่าสิออกเป็นเงาอยู่เนาะเห็ดบดดินพี่น้องบาดนี้
เฮ้ยมาแข้งรุ่นนี่
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่มากขนาด
พริกเกลือ
สีทางผีแม่นเบิด
แม่นเบิดบ่
เออ
โอ้ยอีหลีตัวละเบิดพี่น้องมึงแน่น่ะ
แม่นเนาะ
นี่ล่ะมันจังเห็นง่ายดอกใหญ่เต็มที่นี่
ดอกเนี่ยนี่เห็นง่ายอีหลีพี่น้องไปตองหนาเนาะ
เฒ่ากับแกงแสบเด้อพี่น้องเห็ดบดดิน
บ่เฒ่าบ่เฒ่ารุ่นบ่เฒ่า
บานเต็มที่
บ่เฒ่าทอผู้เก็บเลย ว้านำปลาเห็ดปลาย่างบ่เห็ดบดดินบัดนี้แม่นเบิดสิ
พวกเขาตามปลาย่างเด้มันเลยเด็ดใหญ่ เมืองแน่พี่น้องนะเนาะ
อุ้ย
ดอกพอดีแกงนะพี่น้องนี่
สวยสวย มาได้ไหมเนาะ
ฝนกระยุดพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกซ้ำถ้าฝนตกสิได้เก็บกันยาวๆอยู่
สิแม่นเบิดสิ
น่ะ เอาเป็นกองยาวๆเด้อพี่น้อง สิมันเฮ็ดบดดินล่ะคือบัดนี้
โอ้ยเห็นมาในตอนบ่เอาหลายดอกตาหน่อยก็ฟ้องมันนี่
ให้จักตาเก่าหน้าเนาะ
<laughs> เออสิเฮ
อุ้ย้
ย
นี่ลักษณะเฮ็ดบดดินพี่น้องนี่
<laughs> หลัง
FC พี่น้อง สงสัยกับเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องนี่
คันเซียวมันสีเหลืองในแถวนี่
ลักษณะนี่กินได้ถ้าแตกต่างจากนี้ไปก็อย่าเสี่ยงพี่น้อง ไปเปิดไปโอ้นี่
ย่างอยู่เด้อ หาบดีแนมบดีบ่ได้เด้เพิ่น
สีมกลมเกินกับใบตอง ตัวนี้ดอกง่ายแฮง เสียงพี่น้องเพิ่นมา หมอพี่น้องมาหาเห็ดบ่
แม่น สิ แล้วก็ พี่อีก
โอ้ผลเนาะ
เออ
เอาส่งหมานอยู่พี่น้องส่งหมานอยู่เป็นเห็ดบดดินเด้อพี่น้อง
มาอยู่มาอยู่
เดี๋ยวจะตาเด้เนาะ
ได้อยู่ดอกตาหน่อย ดู สวยสวย นะ สวยสวย
เอาเบิ่งตายายเกตพี่น้องบาดนี้
เออใครแน่เลยเนาะ
นั่นว่าสิบ่หมานก็ยังหมานอยู่เด้อพี่น้องได้แกงอยู่นั่น หลักๆสิเป็นเห็ดบดดินพี่น้องมื้อนี้ช็อตแรกแหกหมานก็สิเป็นเห็ดไข่สองดอก ลุ้นน้ำกันพี่น้อง เอา
นะ ไปเรื่อยๆอยู่ตัวล่ะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหมานเรื่อยอยู่
พี่
เอาแม่นเบิดตัวยายเกตนั่น
แม่นเบิดละเนาะเห็ดนั่น
นั่นเอาไปมาสิเต็มตาหน่อยยายเกตอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
นั่น พี่ไม่จะเห็ดเพิ่น
นั่น
มันทางขาพอสูงเนาะ
มันเริ่มแห้ง
เห็นบ่ นี่ดอกน้อยก็มีเด้นี่
หลังจากมื้อนี้ไปก็คือสิเริ่มมีหน่อยแล้วพี่น้องเฮ็ดฝนบ่ตก อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงคือฝนสิตกไปมากอะตกแถบอื่นพี่น้อง
ดู ดีหน่อยกันฝนมานี่เนาะ กี่ยังน้อยอยู่เด้
ยังหน่อยอยู่แต่มันบ่ใหญ่ดอกฝนบ่มา
พี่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 มังเล่มังเล่
นั่น
โอ้ยมันอยู่พี่น้องมันอยู่
เอ้าอยู่แต่ใบตองพี่น้องเบิ่งบ่ดีก็บ่เห็น
พี่แม่นเบิดพี่
แม่นเบิด เอ้า
โอ้คือเขาทาอยู่เขาทาอยู่ เปลี่ยน ไม้กันเลย
เปลี่ยนหมายจากป่าย่างหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ มารอแถบพี่ละทั้งห้องหกพี่ หาเห็ดบดดินตามปากกอ ดอกนึง
สอง
สองเนาะ
เป็นเหงาเลยต้น แต่ปอก็โลนเต็มที่ พี่เด้
ไหนล่ะ
พี่
นี่
พี่แม่นเบิด โอ้ยมันมันพี่น้องมันมัน
เอ้าตาดีแห้ง
มาเด้อเก็บเห็ดบดดินน้ำยายเกดเด้อ
โอ้นี่ แกงแสบเด้อพี่น้องรุ่นนี้
รุ่นเขาพริกเขาเกลือ
ดอกนึงยายเกด อ๋อเป็นเห็ดเล่มเด้อพี่น้องเล่มไปเล่มมากะสิเต็มตายายเกดอยู่บ่จัก
เล่มไปเล่มมากก็บ่แน่แล้ว
หลังจากวันที่9มีนาคมไปกะคือสิแม่นมีหน่อยละพี่น้องเห็ดเพราะสภาพอากาศเปลี่ยน ฝนบ่ตกแล้วพี่น้อง ตกแถบอื่นทั้งนี้เย็นเทสายมากก็ฮ้อน เป็นอากาศร้อนๆแห้งๆพี่น้อง ถ้าลักษณะจังสีคือว่ายไปละพี่น้องเห็ดบ่มีอีกแล้ว รอฝนมาพุ่นล่ะยายเกดมาเบิ่งแน่นี่
หยัง
นี่เห็ดบดดินนี่
โอ้พี่แม่นเบิดตัวนี้
แม่นเบิดที่ทางหลังพี่ก็แม่น
มาแล้ว
เอ้าส่งสีหมานอยู่ดอกพี่น้องนั่นดอกใหญ่
รุ่นนี้ละดี พี่ ไปเร็วบ่ได้นอน
ไปเร็วบ่ได้สีมันกลมกลืนกับใบตอง เอาเล่มไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยเดี๋ยวก็เต็มตายายเกดพี่น้อง
เต็มก็บ่เอาตาใหญ่แล้วเนาะคันมันเฮ็ดหน่อย
<laughs> มีหลายใส่เด้อพี่น้องกับตายายเกดออกใหม่เมื่อวานนี่ครับตัวนั้นกระบุงพี่น้อง
พอเรื่อยเนาะ
พอเรื่อยเนาะพอเรื่อยเล่มเรื่อยอยู่
โอ้ยนี่ละมันก็สิบ่เมื่อย
เอาพอเรื่อยๆพี่น้อง
พอเรื่อยพอเรื่อยอุ้ยงามหมดตัวละพุ่น
แต่ออกบ่หลายเด้อพี่น้องถ้าบ่ฮู้ห่มก็สิเอาแกงก็เครื่องยาก อาศัยจำห่มจำหม่องมันเกิดได้ล่ะพี่น้อง
งามเบ้ยพี่น้องทอง
ลักษณะเฮ็ดบดดินพี่น้อง แกงเคี่ยวนุ่มพี่น้องหลังจากมื้อนี้กะเฮ็ดกะคือสิแม่นว่ายไปล่ะพี่น้องพ่อใหญ่เหลี่ยมศักดิ์กับยายเกดจักสิพาพี่พาน้องรอหาอยู่หากินแบบใดล่ะพี่น้องจังค่อยรุ่น แต่มื้อนี้ก็ยังพอได้อยู่พี่น้องพอได้แกงอยู่ รุ่นน้ำกันยาวๆจนฮอดท้ายคลิปพุ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาเพิ่งขาลายพี่น้องดอกนึง
ยังงามจ้ะ
ถือว่างามเด้นั่น
งาม
หลังต่ำบ่
หลังต่ำงามตัวล่ะ
โอ้ยงามอยู่ เอาเล่มไปเล่มมาก็พอแต่เฮ็ดงามๆอยู่เด้อพี่น้อง
งามแล้วเนาะ
เบิ่งตายายเกดนั่นได้แกงใหญ่ๆแล้วพี่น้องเอา
งามเนาะห่มนี่เนาะกำลัง
มันเฮ็ดบดดินนี่ล่ะพี่น้องรักๆมื้อนี้
มาในทอน
ดอกยังหน่อยอยู่เนาะ
เดือนพุ่น
โอ้ดอกยังหน่อยๆหลายอยู่ตัวนี้สิได้ฝนบ่มาพี่น้องเอ้ยถ้าฝนมาสิได้เก็บกันยาวๆอยู่
แม่นฝนมา
ถ้าฝนบ่ถ้าฝนบ่มานี่ก็คือสิแม่น <coughs> ฟอไปล่ะพี่น้องเอาอีกดอกหนึงพี่น้อง
ในรุ่นนี้แล้วมันดีแฮะโอ้ยขาเป็นขา
เอาเล่มไปเรื่อยๆก็มันอยู่เด้อพี่น้องพอได้แกงอยู่ดอกคือ พี่น้องสำหรับ FC พี่น้องที่ทักทายเข้ามาเกี่ยวกับเห็ดบดดินพี่น้องก็คือสิแม่นรอฤดูกาลต้นฤดูกาลพุ่นละพี่น้อง หลังเมษาต้นพฤษภาพุ่นละ ช่วงนี้เริ่มไหว้แล้วพี่น้องมีก็มีส่วนหน่อย จูมงามแห้ง
งามเนาะขาเป็นขาอีก
ยังหลงเหลืออยู่เนาะ
แม่นฮะสิพาเอาเห็ดไข่
เห็ดไข่ก็มีบ่ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
โอ้ดอกอย่างใหญ่เลยพี่น้องเป็นไข่โพ่น หอมดีเด้อพี่น้องไข่โพ่นนี่
เอ้ยละโงกบานก็ได้แล้วเห็ดกอก็ได้กี้ปนบัดนี้
พอดีเลยเนาะ เอาหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ เห็ดเริ่มไหว้แล้วพี่น้องแต่ก็ยังพอได้เก็บอยู่พอได้เก็บได้แกงอยู่ดอกเห็ดกอพี่น้องเห็ดกอ
งาม
สะอ่อนหลาย
งามแน่
สีสัน ปันสาวสำหน่อยเนาะ อีกดอกนึงพี่น้องผมเดียวๆนี่ละพี่น้องนั่น
โดดขึ้น
พกปันไดก็ขึ้นเนาะ
แม่ จ้าปี
ทางนี้จุ่มงามๆพี่น้องบ้านนี้
บุ้ยงามคือ FC ผู้เบิง
ตุปูอยู่ <laughs> เอาไปมากกับหมานอยู่เด้อพี่น้องตาเจ๊เกต เบิ่งพี่น้องนั่น
สีงามขนาด
เห็ดบดดินกับหมานมาหมานเห็ดกอพี่น้องบ้านนี้ละโงกบานยังหลงเหลืออยู่พี่น้อง
ขันมาหมู่บ้านพอดีเด่น
จีปนเศษไข่พอดีเนาะ
แม่น
บดดินบ้านนี้พี่น้อง
งามหนอหันจะได้บ่ออกเป็นหมู่สองดอกเหมือนกัน
ออกหน่อยเนาะ
เออพี่ดอก
ออกหน่อยก็ไข่อยู่ดอกพี่น้องได้เก็บเรื่อยอยู่ นั่น
โอ้ ว่าจะสู้เนาะ
มันติดดินหน่อยเดียว
โอ้
ละโงกกำผายังหลงเหลืออยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง
ตอนนี้ตูนสาดเนาะโอ้ยขา
เห็ดกอพี่น้อง
เห็ดกอออกไหมบ่
เกิดใหม่ที่นี่เนาะ
ตัวกันอีกบ่
ยังสิได้รุ่นอยู่ได้พี่น้องฮะแนวนี้กาเกเกตโฮมกอเสือมันเป็นแดงๆอยู่ เอาสองดอกพี่น้องบดดิน
โอ้งาม
เอามันเรื่อยๆอยู่เนาะยายเกต
มันอยู่พี่น้องเลยพี่ดอกนึง ป้าเกิดฝนมาเนาะ
เนาะถ้าฝนมานี่ดอกนึง รุ่นให้ฝนมาพี่น้องแต่ก็บ่มา FC พี่น้องคอมเมนต์มาบางพื้นที่จนหลังคาก็เปิด
อึ้งก็
คือบ่มาตกบ้านคนส่องป่าแน่พี่น้อง พอได้เก็บเห็ดยาวๆแน่ เห็ดลังต่ำพี่น้อง
งามเนาะ
อ๋อพอสารพัดเห็ดอยู่เด้อพี่น้องนั่น รุ่นเต็มตายายเกตบ่พี่น้องมื้อนี้ เต็มแม่นบ่ เอาเพิ่งขี้มิ้นพี่น้อง
ยังออกอยู่เนาะ
ยังมีพอได้เก็บอยู่เนาะ เอาเห็ดแดงต่ำพี่น้อง
หลังซ้ำ
หลังซ้ำหลังซ้ำเห็ดหยังยายเกต
เห็ดหน้าหวาน
หน้าหวานเนาะ เอาเล็บไปเรื่อยๆพี่น้องเกือบเต็มตายายเกดแล้วตอนนี้ กลายเครื่องแล้วเนาะ
ได้แล้วเหลือบ่หลายดอก
เอายายเกดว่าสิเอาให้มันเต็มตาพี่น้อง เป็นเห็ดเล่มพี่น้องอีกดอกนึง
โอ้ยแตกแล้วหลัง
โดนแดดเนาะ
ทั้งแดดทั้ง
เห็ดหยัง เห็ดไข่ ไข่พ่นเนาะดอกนึง
งาม
ตัวนี้บานเต็มที ที่ปนพอดีเนาะ สูงงามแห้งพี่น้อง
ตั้งหลังมันบาน
พี่น้องหลังจากมื้อนี้ไปก็คือสิแม่นเริ่มถอยแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ด คือสิแม่นได้ปิดตำนานเฮ็ด <laughs> ก็รอพุ่นล่ะพี่น้องรอฤดูกาลใหม่หรือว่ามีฝนมาพุ่นล่ะพี่น้องค่อยสิได้เก็บกันต่อ สำหรับเรื่องเล่าวที่คนส่องป่านำเสนอพี่น้องหรือว่าอัปโหลดลงบนโซเชียลมีเดียเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆพี่น้องหมานกับหมานจริงๆบ่ได้ก็บ่ได้จริงๆพี่น้อง ตรงกับวันเวลาที่อัปโหลดเลยพี่น้อง คนส่องป่า บ่เคยเก็บคลิปเก่ามาลงเด้อพี่น้อง FC บางท่านก็ว่าเป็นคลิปเก่า บ่แม่นพี่น้อง ตรงวันเวลาที่อัปโหลดเลยพี่น้อง ทุกช็อตทุกตอนเป็นการถ่ายทำของวันที่คนส่องป่าบอกกันล่ะพี่น้อง นี่ว่าเศร้าออกเฮ็ดพวกนี้ยังเกิดเสยอยู่ได้ยายเกดนี่ เฮ็ดละโงกหินนี่เป็นขาวๆอยู่นี่ เป็นเฮ็ดคนบ่กินพี่น้อง บดดิน
โอ้ย
บดดินดอกงามๆอีกแล้ว
<laughs> ใช่ดอกไม้ถูกเห็ดอยู่
มันถูกเห็ดเนาะ เก็บทีละเล็กละหน่อยก็สิเต็มตายายเกดละพี่น้องตอนนี้ นั่น เอาเป็นเห็ดเล่มกับมันอยู่เด้อพี่น้อง เอายังมีหลักบานอีกอยู่
โอ้ยขันมาหมู่ว่านได้จูมเลยนี่
พี่น้องเพิ่นถามยายเกดบ่ขึ้นฮอดเห็ดละโงกบ่เพิ่นว่าลงป่ายางนา มันเกิดบ่หลายพี่น้องมันเริ่มถอยละ ดอกงามๆก็ยังมีอยู่เนาะ
ได้รุ่นนี้ได้เนาะ
เห็ดแดงต่ำพี่น้องนะ ดอกนึง
สีเนาะ
สีสันงามคัก เอาก็ดอกนึงพี่น้องงามแห้ง ยายเกดย่างไปอีกทาง เอายังได้เก็บเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้องนะดอกงามๆ ที่เฮ็ดกอมีแต่ดอกงามๆเป็นกอปลาสะแบงบางคนก็เอิ่นแดงหนา นี่มึงเนี่ยนั่นตัวหนึ่งทุ่นใบตองอยู่นี่
มันแม่นบ่วะ
แม่นบ่
มันเฒ่า
เฒ่าบ่ทั้งนั้น นี่ตัวนี้บานอยู่แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่
พี่
เออนั่นดอกหนึง เอา พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องดอกนี้ดีบ่
ดีอยู่
ยังโอเคอยู่เนาะ พูดดอกข้างหลังเบิ่งเนาะงามอยู่พี่น้องดอกนี้
โอ้ย
เฒ่าทิมหลายเนาะ โอ้ยอยากได้จักหาตาเด้ดอกแนวนี้เนาะยายเกด
แม่น
เนาะบดดินดอกใหญ่เต็มที่พี่น้อง
สีสีแม่นรถสิ
โอ้ย ดอกงามๆเลย
โอ้ ของเหี่ยวเนาะ
มันเริ่มแดดเด้
เลย มากรุ่นนี้นะพี่น้องคุณอีก โอ้ ตัวนี้เคลียร์ออกว่า
ดอกนี้ก็งาม
นี่แหละเอาไปเต็มตา
เต็มตาเร็วเนาะ
แม่น
แกงกะเต็มหม้อเร็ว เอาขยันรอก็พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง อาศัยจำหมที่มันเคยเกิดได้ล่ะพี่น้อง เก็บทีละเล็กละหน่อยตอนนี้ก็สิเต็มตายายเกดละ พอกันเสาร์วันที่ 9พี่น้องมีนาคมปี 65ก็เริ่มถอยแน่แล้วล่ะพี่น้องเห็ดก็ได้เนื่องจากฝนบ่ตกเห็ดเพิ่งหยังยายเกดนี่
มันของนกยุงเลยนี่
แม่นบ่
เออผลเป็นบ่ขามัน
โอ้มันขึ้นบ่ได้มันค่าหากใหม่กะลิตนเนาะ เอ้าผลข้าลายดอกหนึ่งพี่น้องเกิดกลางแจงเลย
โอ้ยจนหลังแตกหลังดำ
แหล่ดำเบิดเนาะตากแดดหลาย
เปลี่ยนตาก่อน
เอาตานั่นเต็มแล้วเด้อพี่น้องนั่น ตายายเกดเก็บไปเก็บมาก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบาดนี้ เอาเฮ็ดเล่มก็งามอยู่พี่น้องงามอยู่ เอาดอกงามแห้งพี่น้องบดดิน
งามเงาหนึ่ง
เงาหนึ่ง
ปุ่น
นี่อีกบ่ทั้งหนา
นี่
นี่บ่เห็นเนาะ
บ่อาศัย
มันคือใบตองแห้ง
อาศัยจือหมองมัน
จำหมองมันเกิดได้ อ่ะที่พากันเก็บผักติ๋วไปสูบแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้
เฮ็ดอยากสูบใส่หัวหอยที่สิแสบ
ที่สมๆเนาะ
แม่นใส่หอยหลาย
โดนๆกินเทื่อกะแสบอยู่เด้อพี่น้องซุปผักติ๋วดอกติ๋วกับซุปแสบคือกันพี่น้อง
ๆมาไปกินพ่อเถื่อ
<laughs> เข้าแต่ปลาเนาะ
เขาแตะปลา
เข้าแต่ปลาพอผักติ๋วอยู่แต่บ่มีเวลาเฮ็ดกินพี่น้อง ผักติ๋วก็กำลังปงงามๆพี่น้องพุ่น
เฮ็ดปลาเศร้าออกเนาะ
เฮ็ดปลาเศร้าออกได้บัดนี้ ก็รอจนพุ่นละพี่น้องสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมีฝนลงมาพุ่นละพี่น้องค่อยพอกันกับคนส่องป่ากับยายเกดในคลิปสายป่าสายดงใหม่พี่น้อง หลังจากมื้อนี้วันที่9มีนาไปก็คือสิแม่นพอกันในรูปแบบใหม่ละพี่น้อง รูปแบบการหาอยู่หากินก็จังรอลุ้นน้ำคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่9ตอนนี้ก็พากันเก็บผักติ้วเตรียมเดินทางกลับพี่น้อง ยอดเฮ็ดที่ใดที่มานกาถือว่าสุดยอดคือเก่าอยู่พี่น้อง มันเป็นเฮ็ดเล่ม เฮ็ดเริ่มถอยเริ่มไหวล่ะพี่น้อง เอา FC พี่น้องจังคอยรอลุ้นกับพ่อใหญ่เหลี่ยม กับยายเกดหรือว่าคนส่องป่าใหม่พี่น้อง ในการเข้าป่า หาอยู่หากินหาเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง เป็นคลิปสายป่าสายดง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็คือสิแม่นลาพี่ลาน้องกลับบ้านพี่น้องบัดนี้ บรรยากาศเริ่มฮ้อนขึ้นเรื่อยๆ เห็ดก็เริ่มมีหน่อยพี่น้อง เป็นเห็ดเล็ม เล็มไปเล็มมาก็เต็มตายายเกดคือเก่าพี่น้องตอนนี้ โอ้ อลังการคือเก่า รวมหลายเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิเป็นเห็ดบดดิน เห็ดแดงซ้ำ เห็ดผึ้งรวม ก็มีนิดหน่อยพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ สุดยอดคือเก่าอยู่พี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม ยังรอลุ้นคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง ว่าสิเป็นการหาอยู่หากินแบบใด หลังจากเห็ดวายเห็ดยุบไป ถึงเห็ดสิเซาเกิดก็ยังพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับคนส่องป่า มีหลากหลายรูปแบบการหาอยู่หากิน ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้องเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคลิปหยัง การหาอยู่หากินแนวใดก็เป็นกำลังแรงใจให้ตลอดมา ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้อง เอายายเกดบอกพี่บอกน้องกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
ได้พักขาบัดนี้ล่ะ
พักขาบัดนี้เลย
ไปปีนกระแทหน้าได้บัดนี้ <laughs> เลาะตามท่งตามท่าได้ต่อไปนี่ จังรอลุ้นพี่น้อง คลิปใหม่มื้อใหม่ คลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
ไปเอาในทางเนาะ ทาง